แกอยากไปดูอะไรอะไรผู้ชายอะไรผู้ยอติบอกอยากไปเชียงรายวหัมั่วตลอดแล้วไปแกปอบพาไปไม่ได้อะยังไกลมากัวเอ้จะมงอนแม่ทาไมอ่ะไดูวกเสรุปจะสิ่งอยากเป็นอะไรกันแน่เฉียงรา ลูกชวนลูกไปดูผู้ชายเหรออยู่ฟังผิดแล้วเชียงรายฮะลูกลูกอาจจะอยากไปดูป่าชายเลนก็นได้นะแกกำลังจะฆ่าแม่ลุงอ <c oughs> ย่างลูกยันไนอะ่ะให้เป็นแบบนี้จะ <c oughs> ไปอยู่กับลูกห้ามไปนในเลย <c oughs> นี่คือคําสั้น ข้าวซเห็นไั้